น้องโก้ก็หมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับสีเขาจะออกเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเวลาทาลงบนผิวแล้วคุณผู้ชม ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวนะครับแล้วก็จะมาแชร์เป็นครีมซองเซเว่นที่เป็นรองพื้นนะครับที่น้องโก้เนี่ยซื้อซ้ำบ่อยมากๆนะครับในช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานี้นะครับจะมีแบรนด์อะไรบ้างน่าสนใจแล้วก็เด็ดขนาดไหนนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูซองแรกกันนะครับน้องโก้ขอพูดถึงสภาพผิวโดยรวมของน้องโก้ก่อนนะครับว่าเป็นสภาพผิวแบบไหนนะครับเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะมีสภาพผิวเดียวกันจะสามารถใช้ตามกันได้นั่นเองครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับก็เป็นคนที่มีสภาพผิวมันมากๆนะครับและที่สำคัญคือมีรูขุมขนกว้างนะครับมีรอยสิวนะครับมีจุดด่างดำพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องการรองพื้นนะครับที่ปกปิดได้ปานกลางนะครับไม่ต้องมากนะครับแต่ยังให้ผิวเนี่ยดูขาวดูกระจ่างใสแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับและที่สำคัญคือจะต้องรู้สึกว่ามันสบายผิวเกลี่ยง่ายนะครับไม่รำคาญผิวไม่เหนอะหนะผิวนั่นเองครับถ้ายังไงนะครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกเลยดีกว่านะครับน้องโก้ขอเริ่มไล่จากตัวที่ซื้อใช้ซ้ำน้อยที่สุดนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้จาก sola นั่นเองนะครับตัวนี้มีชื่อว่า Sola Cushion Ultra Matte นะครับมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ อยู่ที่ สาม บวกนั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่น้องโก้ชอบจากเขาเลยคือในเรื่องของความปกปิดครับตัวนี้นะครับมันให้ในเรื่องของความปกปิดได้ดีที่สุดนะครับตั้งแต่ที่น้องโก้ใช้มาประมาณสามซองนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับเนื้อรองพื้นของเขานะครับมันจะมีความแน่นนะครับแต่ก็รู้สึกว่ามันบางเบานะครับแล้วก็ช่วยปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหลังจากทาไปนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันจะดูหนาหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันจะค่อยๆเซตกับผิวนะครับแล้วผิวมันก็จะดูสวยมากขึ้นนั่นเองครับตัวนี้นะครับน้องโก้อย่างที่บอกครับว่าเป็นตัวที่ซื้อใช้ซ้ำน้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับเวลาจะใช้เจ้าตัวนี้ทิ้งก็คือต้องไปงานนะครับไปงานสำคัญหรือว่างานอะไรที่มันต้องใช้หน้าที่มันแน่นนิดนึงนะครับน้องโก้ก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาใช้ซึ่งไม่ค่อยได้ไปครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เจ้าตัวนี้แต่ก็ซื้อซ้ำบ่อยเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้แนะนำเลยถ้าใครนะครับต้องการงานผิวนะครับต้องการในเรื่องของการปกปิดนะครับแต่ก็รู้สึกว่ามันสบายผิวมันควบคุมความมันได้ในระดับหนึ่งนะครับน้องโก้แนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ซองที่สองนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับจาก Cute Press นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Cute Press นะครับ One Two Beautiful Airy Matte Foundation นะครับตัวนี้มีสี ศูนย์สาม สี Sand Beige สำหรับผิวขาวเหลืองนั่นเองครับสำหรับสิ่งที่น้องโก้ชอบจากเจ้าตัวนี้นะครับนั่นคือในเรื่องของการปกปิดครับมันช่วยในเรื่องของการปกปิดได้พอสมควรนะครับเนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าคิดว่ามันจะหนามันจะหนักนะครับเพราะว่าดูเนื้อรองพื้นว่ามันดูเข้มข้นมากๆนะครับแต่พอเวลาเราเกลี่ยแล้วเนี่ยนะครับมันสามารถเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็จะเห็นว่า มันปกปิดได้พอสมควรนะครับ ปกปิดพวกรอยดำรอยสิวจุดด่างดำได้ดีเลยทีเดียวแหละนะครับ ถ้าใครที่ต้องการงานผิวก็ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้ารองพื้นจาก Cute Press ตัวนี้นะครับน้องโก้แนะนำเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับกำลังมองหารองพื้นที่ช่วยในเรื่องของการปกปิดนะครับ พวกรอยสิว พวกจุดด่างดำเจ้าตัวนี้เอาอยู่นะครับ แล้วก็พวกรูขุมขนที่มีความกว้างๆเนี่ยนะครับน้องโก้ลองใช้กับรูขุมขนตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันช่วยปกปิด แล้วมันก็เบลอได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญคือมันเบา มันสบายผิวนะครับ ให้ผิวที่สวยแต่รู้สึกว่ามันไม่หนักหน้าเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ซองที่สามนะครับ ซองสุดท้ายนี้นะครับเป็นซองที่ซื้อใช้ซ้ำเนี่ยบ่อยที่สุดนะครับใน สาม ซองที่พูดมาเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้จาก Maybelline นั่นเองนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Maybelline นะครับ Fit Me นะครับ Matte and Polish Foundation นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสี หนึ่งสองแปด สี Warm Nude นั่นเองครับ สิ่งที่น้องโก้ชอบมากๆ จากเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวน้องโก้จะลองบีบเนื้อรองพื้นให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ทำไมถึงชอบนักชอบหนานะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นรองพื้นที่ให้ความสบายผิวนะครับ ให้ความฟิตกับผิวได้พอดีฟิตคือพอดีมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเขามารู้สีผิวน้องโก้ได้ขนาดนี้นะครับ แล้วน้องโก้จะต้องใช้สี หนึ่งสองแปด ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งไม่เคยเปลี่ยนสีเลยนะครับ คือมันเข้ากับสีผิวได้ดีมากครับ คือเวลาเราทาไปเนี่ยครับ มันจะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นผิวที่สองของเรานะครับ แต่มันก็ทำให้ผิวเนี่ยดูสวยขึ้นนะครับ ผิวดูเป็นธรรมชาตินะครับ ปรับสีผิวให้ดูสวยมากขึ้นนะครับน้องโก้ก็หมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ สีเขาจะออกเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอเวลาทาลงบนผิวแล้วคุณผู้ชม สีสีผิวมันแบบมันเข้ากันดีมากนะครับ แล้วมันก็ทำให้ผิวเราสวยขึ้นจริงๆนะครับ เจ้าตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ใช้ซ้ำนะครับ เกือบทุกวันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ตัวนี้ยังไงก็รอดนะครับ ไม่มีทางที่จะหน้าเทาหน้า drop หน้าหมองนะครับ หรือว่าหน้าสีเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องโก้ก็เลยรู้สึกว่าเออไว้ใจแล้วก็ชอบใช้เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าใช้เกิน หกเจ็ด ซองแล้วนะครับ จนซองนี้ก็หมดอีกแล้วนะครับ จะต้องไปซื้อซ้ำอีกแล้วนะครับ ที่สำคัญที่น้องโก้อยากจะบอกคือเจ้าตัวนี้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการปกปิดสักเท่าไหร่นะครับ ใครที่มีพวกรอยสิว พวกจุดด่างดำ พวกรอยแผลสิวต่างๆ ที่ต้องการปกปิดอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เติมเข้าไปนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรองพื้นที่เป็นครีมซองเซเว่นนะครับที่น้องโก้ซื้อใช้ซ้ำบ่อยมากๆทั้ง สาม ซองนี้เลยนะครับสำหรับ สาม ซองนี้นะครับผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ลองดูว่าตัวเองอยากได้รองพื้นประมาณไหนนะครับแล้วก็เลือกสีรองพื้นให้เข้ากับสีผิวของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับถ้าใครชอบนะครับน้องโก้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีกด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย